ด้ายอันนี้เขาเรียก ด้ายเนา จำไว้นะคะสีดำเนี่ยเรียกว่าด้ายเนา
อ๋อ
เวลาซื้อ
อ๋อสีดำไม่ได้ หลอดสีดำ
หลอดสีดำเป็นด้ายเนาไม่สามารถเอามาใส่จักร หรือเอามาเย็บจริงได้นะคะเรียกว่าด้ายเนา ทำไมไม่ได้เพราะ มันจะเปาะเร็วค่ะแค่ดึงแค่นี้ก็ขาดแล้วค่ะมันไม่เหนียวค่ะนะคะด้ายเนาเราจะไม่เอามาเย็บจักร โอเคไหม
ค่ะ
นะด้ายเนาห้ามเป็นเด็ดขาดที่จะเอามาใส่จักรและใส่กระสวยจักรนะคะเรียกว่าด้ายเนาให้ใช้ด้ายสีขาวใจด้ายคือสีขาวตรงนี้เป็นสีขาวเรียกว่าด้ายเย็บ ด้ายเย็บนะอันนี้ด้ายเนาต่อมา ขอด้ายให้อาจารย์หน่อยเย็บ นะนี่คือด้ายเนา นี่คือด้ายเย็บ
แกนสีดำคือด้ายเนา เพิ่งรู้นะ
ได้ อ่ะนะ อันนี้คือด้ายเย็บ สีขาวด้ายเนาคือสีดำจำไว้นะคะ โอเคไหมหนึ่งเรียนรู้ไปหนึ่งอย่าง
ทำไมฉันเห็นเป็นสีส้มอ่ะ ไม่ขอบ
แกนค่ะแกน
กวนจีน
กวน นะคะจำไว้เลยห้ามข้อห้ามหนึ่งห้ามเอามาใส่ในจักร ด้ายก็จะขาดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะห้ามเอามาใส่ในกระสวยนะคะใส่กระสวยข้างล่างห้ามอันนี้ห้ามใช้แค่เนาด้ายอย่างเดียวได้แค่เนาอย่างเดียว คราวนี้ด้ายเย็บ ด้ายเย็บวิธีการใส่จะมีหัวอันนี้เรียกว่าหัวด้าย มีสัญลักษณ์อยู่ข้างบนเรียกว่าหัวด้ายอันนี้คือก้นด้าย อันนี้คือก้นด้าย นะคะ
มีรูปคนคือ
จำไว้นะคะเมื่อไหร่มียี่ห้อนั่นเรียกว่าหัวด้าย นะมียี่ห้อเรียกว่าหัวด้าย เพราะเนี้ยเนี่ยค่ะถ้าเหมือนอันเนี้ย อันเนี้ยหัวด้าย นะแต่ว่าเราไม่
เราไม่ใช้
ได้เอามาใส่นี้นะคะถ้าเมื่อไหร่อย่างเงี้ยเขาเรียกหัวด้ายถ้าอย่างเงี้ยเรียกว่าก้นด้าย เวลาใส่จะต้องเอาก้นลงเอาหัวขึ้น จำไว้นะคะ เอาก้นลง เอาหัวขึ้นบางคนบอกว่าอย่างนี้ทางด้ายมันจะผิดทันทีแล้วด้ายก็จะขาด จำไว้นะคะ ด้ายมันก็จะขาด นะคะ
ที่เราใส่
นะด้ายก็จะขาดให้เอาด้านนี้นะคะ หัวด้าย ขึ้นนะคะด้ายทางที่ถูกคือตัวด้ายจะต้องออกจากด้านหลังวิ่งมาหาจักร ไม่ใช่จากด้านหน้าไม่ใช่จากด้านหน้ามาหาจักร จำไว้นะคะ จักรทุกรุ่นจะเป็นอย่างนี้นะคะเรียกว่าจักรกระเป๋าหิ้วทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นหัวดำก็ตาม หัวดำก็ต้องใช้วิธีนี้ นะคะ ด้ายจะต้องออกจากด้านนอกแล้วอ้อมมา เข้า นะคะ โอเคนะ เริ่มเป็นแล้วนะ หนึ่งต่อมาเรื่องที่จะแนะนำ อีกหนึ่งข้อซื้อจักร ไม่ว่าจะเป็นจักรใหม่จักรมือสองหรือจักรอะไรก็ตามคอมพิวเตอร์ก็ตาม นะคะ เวลาที่เราใช้จักรกระเป๋าหิ้วที่อยู่ในบ้าน ถ้าเราไม่มีหัวดำ ถ้าถามว่าหัวดำดีไหมอาจารย์หัวดำสมัยโบราณที่พ่อแม่มีให้ อันนั้นอ่ะดีที่สุดเลย จักรอันนั้นดีที่สุดเลยเย็บหนาก็ได้ แต่จักรหัวดำมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ เล่นซิกแซกไม่ได้ ปักลังดุมไม่ได้ เล่นลายอะไรไม่ได้ แค่นั้นเอง น้องได้แค่เดินหน้าและถอยหลัง แต่ถามว่าดีไหมดีที่สุด นะคะ ดีที่สุดในการใช้กับงาน เขาสามารถจักรหัวดำใช้งานหนาได้ผ้ายีนทบสองชั้นได้ ได้ไม่ได้คือเมื่อไหร่ตีนผีเขากระดกขึ้นสูงนะคะ ตรงนี้เขาเรียกตีนผี ตรงนี้เรียกว่าตีนผีเขากระดกได้ขึ้นสูงแปลว่าคุณจะใส่หนาเท่าไหร่ก็ใช้ได้ นะคะ ต่อมาเข็มนะคะ เข็มที่เราใช้ในจักรหัวดำหรือจักรกระเป๋าหิ้ว เบอร์บางจะ13 13 14ใช้ในงานผ้าบาง คำว่างานผ้าบางก็คือพวกชีฟอง นะคะ งานชีฟอง งานผ้า ที่ทำบาติก นะคะ เบอร์13 14เบอร์ทั่วไปก็จะเป็นเบอร์16นะคะ14ถึง16นะคะ อันเนี้ยใช้ปกติใช้ผ้าหนาได้นะคะ เข็มที่ดีที่สุดคือเข็มก้นทอง เข็มจักรก้นทอง นะคะ เขาจะมีขายเข็มจักรก้นทอง นะคะ อันนั้นได้ทั้งผ้าหนาและผ้าบาง ซื้อครั้งเดียวแต่ราคาจะสูง โอนะคะ รู้จักเรื่องจักรคราวนี้พอเรามารู้จักเรื่องจักรหัวดำกับหัวขาวในการเรื่องเข็มเรื่องด้ายแล้ว เรามารู้จักจักรกระเป๋าหิ้ว จักรกระเป๋าหิ้วถ้าซื้อถ้าเล่นอย่าซื้อที่เป็นฝาวงกลมอยู่ด้านบน นะคะ เตือน อย่าซื้อกระเป๋าฝาอยู่ด้านบน
ที่แบบว่าสวยที่หยอดลงไปอ๋อ
ที่อยู่ด้านบนแบบของพี่ นกเอามาให้ นะคะ อย่าซื้อให้ซื้อที่เป็นอย่างนี้ ถ้ามันอยู่ข้างในอย่างนี้
อื
ถ้าซื้อ
ม
นะคะ ซื้ออย่างนี้นะคะ เพราะอันนี้มันมีอะไรแบบ หรือว่าซ่อมหรือกระแทกผ้าได้หมด การที่อาจารย์เตือนตรงนี้เพราะว่า ถ้าผ้าอย่างเงี้ยมันลงผ้าหนาได้เนี่ย ทบอย่างเงี้ยเนี่ยทบอย่างเงี้ยมันได้หมด ได้ถึง3ชั้น เย็บได้หมด แล้วแกนไม่พัง เย็บไปนานได้ใช้นานได้เลยใช้ไปนานๆคือจักรไม่ได้ว่าทำปุ๊บวันนี้เห็นไม่ใช่ เขาจะอยู่กับเราชั่วชีวิตเราอะเอาง่ายๆเลยจักรเนี่ยซื้อมาหนึ่งตัวนี้ชั่วชีวิตเลย แกนเขาก็จะพังไปเรื่อยๆถ้าคุณซื้อตัวนี้ ที่เป็นกระสวยที่อยู่ด้านหน้าแกนเขาก็จะงอไปเรื่อยๆวันละนิดวันละนิดวันละนิดเพราะแกนตรงนี้เขาจะแกนตรงเนี้ยตรงย้ำตรงเนี้ยค่ะเขาจะบางเขาจะบอบบางสองอันเนี้ยเขาจะบอบบางนะคะเขาจะไม่หนา นะคะ เขาจะไม่หนาสองอันนี้จะไม่หนา นะคะสังเกตได้ตัวที่ตัวค้ำคือตัวนี้ ตัวกดไว้นะคะเขาจะหนาเขาจะใหญ่ ตัวนี้คือตัวเย็บค่ะ นะคะ ก็พยายามถ้าเล่นจักรให้เล่นที่เป็นกระสวย ข้างหน้า ข้างล่างไม่เอาบนไม่เอากระสวยบน ถ้าเลี่ยงได้กรณีที่เราเล่นจักรที่เป็นแผงคอมพิวเตอร์เพราะเราไม่ได้ไปปัก ไม่ใช่เป็นงานปักที่ว่ารับจ้างอย่าซื้อจักรที่เป็นแผงเป็นมอเตอร์ เป็นแผงอย่างนี้ เพราะเมื่อไหร่พัง ต้องโดนถอดแผงเนี่ยทั้งยวงแล้วซื้อแผงใหม่เกือบซื้อจักรได้หนึ่งตัว โอเคไหมคะ บอกเลยเรื่องนี้ไม่มีใครสอน YouTube ไม่มีใครสอนเพราะว่าอันนี้เกี่ยวกับประสบการณ์ล้วนๆกับการเล่นจักร นะคะที่บอกจักรหัวดำของอาจารย์ อายุมากกว่าอาจารย์อีก นะคะจักรหัวดำที่อยู่ด้านหลังที่อาจารย์จะเอามาให้พวกเราใช้ อายุมากกว่าของอาจารย์สามารถเย็บยีนเย็บอะไรได้หมดเลย นะคะแล้วซ่อมง่ายแค่เปลี่ยนหนวดกุ้งเวลาน้องเป็นอะไรเปลี่ยนหนวดกุ้งจบ200 300จบนะคะอันนี้เหมือนกันอันนี้ข้อดีคือเราหิ้วไปไหนได้เลยเพราะมันเบา แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งเบามากไม่ดีนะคะ โอเคไหม จำไว้เลยถ้าเบามากแปลว่าจากนั้นหล่อเหล็กด้วยอัลลอย นะคะข้างในเขาจะเป็นการทำงานที่เป็นเส้นยาวๆแล้วก็มาทำให้เกิด เส้นเหล็กอันนั้นอะหล่อด้วยอัลลอยไม่ใช่เหล็กแท่งเหมือนรุ่นเก่าๆรุ่นเก่าๆนะคะพวกนี้เป็นเหล็กก้าน เนาะ อันนี้คือวิธี การ ใช้จักรใช้ด้ายใช้เข็ม นะโอเคเนาะจบ ค่ะ